ไปเมือง
ไปใคร
<coughs> แล้วไปกับพี่หมูมั้ง
ไปถ่ายคลิปบอก
ไม่รู้
เสร็จงานก็เลยออกมาแรกเสร็จงานตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้บ่ายแล้ว มัวแต่ถอดสกีสกีมันพับน็อตมันขาดข้างหนึ่งไหม มันก็เลย ถอดออกเฮียก็เลยสั่งมาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี อ่าพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม
เฮียสั่งอะไร
วันนี้เลิกงานก็พามาหาหิงอะ ฮะ อะไรหิง
เฮียสั่งอะไร
สั่งสกีเนาะ สวัสดีด้วยนะครับดีครับสวัสดี บี บี Channel ครับสวัสดีเก้า พี่เก้าดำซิ่งครับสวัสดีด้วยครับว่างไงรถไถซิ่งสวัสดีครับผม เก้าหนึ่งพันแก้ว สวัสดีด้วยนะครับ พอดีเสร็จงานเก็บงานเสร็จก็พามาหาฮิงนะ มาป่วนอาฮีงครับดูเสื้อผ้าก็ไม่ใส่เลย ดู แก้ว ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย บักแซมนี่หนีหนีหนีหมู่หนีพวกเลยวะ ไม่เอาฮีงไปเลย
ครับยังไม่เจอน้อยสองนะครับสองต่อศูนย์นะตอนนี้
ไม่ได้ไปไหนเลยบ่ฮีง
นี่ยังไงอยู่ในบ้าน
ฮะ
ยังไม่ออกไปไหนเลย
สวัสดีพี่บ่าววุฒิครับหิงนมยานแก้ว
ดูครับปลานิลลำตะคอง
นมยาน <laughs> พี่แซมไม่มาหรอครับพี่แซมพี่แซมไปเมืองนะ
สุดยอดปลานิลลำตะ
ไป ไปเมืองไม่รู้ไปทำอะไรครับสวัสดีเนาะ สัญญาณเน็ตหายบ่ ไฟอย่าบอกนะไฟดับอยู่
เฮ้ย ไฟดับ
แก้วให้มันได้งี้
แน่นอนเลย
ที่นี่ไม่เน้นยิงจุดน็อกจุดตายอะไรนะครับ
ไม่เหลือไวไฟหายหนอดีนะมีสัญญาณเน็ตสวัสดีด้วยนะครับผม อุตส่าห์ว่าจะได้ไวไฟแรงๆสักหน่อยนะพี่น้องนะ
ถ้าเราเห็นแล้วเราไม่ยิงนี่
ฝนก็จะตกดูพี่น้องเอ้ย ตกมาจบข่าวแล้วนะผม ทำงานวันเดียวหยุดสามวันเงี้ยแก้ว หิงไม่รู้ไปไหนนะไอ้แซมทิ้งหิงไว้บ้าน ก็เลยพามาป่วนหิง บักหิง
เอ้ยไฟดับไปแล้วอ่ะ
ไฟดับเซ้ยว่ะน่าเกลียด น่าเกลียดนี่ ฮะ ถ่ายติดนมติดเหลืองไหม ถ่ายเห็นนมติดเหลืองไหม สวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย นะครับ อ่ะนานๆเราก็จะมาไลฟ์สดทีนะพี่น้องนะ
ต้องไปดำบ่อยๆผมมีกลางคืนดำน้ำคนเดียว
นี่เราก็
ตีสองผมก็ดำนะครับ
ใส่สุด ถ้าไม่ใส่รองเท้าผ้าใบนี่ไม่ได้นะ มันร้อนไหม คือไอไอไอเครื่องมันตีเข้าหาขา ร้อนสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีคนดูเจ็ดท่านครับผมเมื่อกี้ขึ้นบึ๊บบึ๊บบึ๊บเลยนี่คนหายวับวับวับเลยนะพี่น้อง นี่พามาป่วนอาฮีอาฮีก็นั่งเล่นโทรศัพท์แก้ว ไม่รู้จะไปไหนกลับบ้านนอนแล้ว ดูสภาพรถซีเมื่อวานนี้ ฝนตกครับ จุดจบของเจ้านางน้อย เปื้อนอีกแล้ว มอมออกก๊อกเลย ดูฮีงัวใครนะ
โอ้โหนั่นแหละ
เอางัวเองไง ไอ้หิงก็นั่งเฝ้างัวนะไม่ได้ไปไหนพี่น้อง น้องมิ่งก็ไปสอบ แล้วนั้นก็พาไปป่วนน้องมิ่งไปป่วนน้องมิ่งถึงเดือนไหม
อ่ะ
ไปเข้าค่ายพาไปป่วนน้องมิ่งไป
อยู่ไหน
ไม่บอกเข้าค่ายอยู่โรงเรียนเนาะ <laughs> ใช่ไหม ป่วนเลยเนาะ
โอ้
โอ้ไฟดับสัญญาณเน็ตหาย
หลับตาหลับตา
ช้ายังไงต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม
ลูกปลาได้เยอะหนึ่งสองสามสี่ สี่
อะไรยิ่งเลยยิ่งอะไร
ห้าหก
ไปดูเออโอ้เขาคอมเมนต์มาเยอะนะมันอันนี้หรือเปล่า
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อะไร วันนี้อดดูน้องมิ่งเลยตอนเย็นใช่ครับไปเข้าค่ายครับสวัสดี ชนละชาติครับสวัสดีด้วยครับไปหาดูสาวๆเสียเอ็ก ไม่รู้ว่าจะไปดูไหนนะ ยิ่งเหลือง อะไรยิ่งเลอะอะไร ยิ่งเยอะประสบการณ์ พี่บ่าววุฒิครับ กินข้าวยังลูกพี่กินแล้วครับผม กินแล้วนะครับ เอ็งไปไหมวันที่ยี่สิบงานบุญอะ
ไปถ้ามีรถไป
ดูก่อนเพียกติดงานไหมถ้าเพียกไม่ติดงานก็ จะไปอยู่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีด้วยนะครับภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกนะ
อืมเน็ตแม่ง เน็ตโทรศัพท์ก็ยังไม่ได้จ่าย
โอ้ยว่า ของพี่ก็พันกว่าแล้วเนาะเน็ตเดือนที่แล้วเนาะพันสี่สิบบาทยังไม่ได้จ่ายเลย
ไปรถมา
กำหนดกำหนดสุดท้ายนี่วันที่ยี่สิบห้าดิ
ไอโยต้าไฟดับบ่ ฮะ
ได้มาต่อ
สวัสดีคนดูสิบท่านครับสวัสดีด้วยนะครับผม
ฮะ
คอมเมนต์มันไม่ค่อยขึ้นนะพี่น้องนะไม่รู้ว่าเป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปวิ่งงานอีกถ้าฝนไม่ตก ยีฝนตกก็วิ่งได้อยู่ดีเนี่ย หัวหน้าจุย วันนั้นเนาะฝนตกอยู่ไร่กิ่งทองเนาะแต่ที่บ่อไม่ตกเนาะวิ่งกันโอ้โหยังมัน
จากโบนัสแล้ว
สวัสดีด้วยนะครับผมมาพูดคุยกันได้นะครับ
โบนัสจะร้องโอ
แต่ตอนบ่ายบ่ายบ่ายสามจะสี่โมงครับ พามาหาฮีก็เดี๋ยวก็จะกลับไปพักผ่อนแล้วนะพี่น้องนะ เนื่องจากเราก็ไปทำงานแต่เช้าครับไปเก็บงานเมื่อวานนี้สามสิบกว่าเที่ยว เพิ่งเสร็จ หิงคุยสาวอีกแล้ว แก้ว
ทำไมเขาชอบกิน อะไรนะ มะนาวหาวมะนาวโหอะไรเขาอื่นนะ
มะม่วงหาวมะนาวโฮ ใช่ไหม สวัสดีวิ รัตยาเหรอ
อืมมะม่วงหาวมะนาว
สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะพี่น้องนะ นี่หมาไม่ประทานนะหิงกินอันนี้ มะม่วง หิงแพ้ท้องแทนเมียบอกเฮ้ย
อืม
หืม แพ้ท้องแทนเมียเปล่า
ไอ้
โอ้นาเกียไฟดับเดี๋ยว นาเกีย สวัสดีกันตอนเย็นๆครับผม นานๆเราก็จะมาได้ทีนึงนะครับ <laughs> นานๆเราจะมาไลฟ์สดนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์สดเลยนะตอนเย็นครับ
จะได้ทำงาน
เนื่องจากว่า อ่า <coughs> เราเหนื่อยงานมาก็ เหนื่อยเพลีย เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะ พี่น้องนะ เห็นหน้าหิงไม่เห็นนมกวนติดเหลือง ไปหาสาวฝ้ายครับเสียเอ็กอู้นาเกียรติไม่ไปแล้วไปทำไมหาสาวฝ้ายนะไอแซมไม่อยู่เนาะก็ได้ผ่านไปป่วน เฮ้ยอย่าบอกนั้นรถติดอ่ะ
ไม่รู้
พี่วุฒิสวัสดีครับ เฮ้ยอย่าบอกนะรถติดอยู่นู่นน่ะอีหลีหิง ไม่เหลือโยกอยู่นู่นน่ะ ไปละ
ไม่เอาละ เอฟ ซี ไม่ค่อยเข้ามาทำยอดวิวให้เลย ขี้เกียจถ่ายคลิปละ
หนูนะขวัญขมงทรงเสงอยู่น่ะ
คอฟฟี่คอฟฟี่โทรศัพท์รุ่นไหน
Oppo Nino สอง เอฟ Oppo Nino อ่ะ สอง เอฟ ของแซมมันสองธรรมดาไม่ใช่เหรอ สงสัยรถโม้ปูนติดครับพี่น้องนู่นดูนู่นเปิดดีเจหน่อยเสียเอ็กหลานนอนครับ โอ้ขึ้นแล้ว โอ้โหโอ้ โอ้ อู้อู้แรงแท้ หน่วย หลานนอนครับเปิดดีเจไม่ได้ครับนี่ หลานนอนหลานนอน สวัสดีอ่าเอฟรถซิ่งครับสวัสดีด้วยครับผมสวัสดีคนดูสิบสามท่านครับสวัสดีด้วยนะครับผม ถ้าเปิดดีเจจะเอาโทรศัพท์ไหนเปิด หลานนอนด้วยก็ไม่มีโทรศัพท์เปิดเพลงนะพี่น้องนะ มันบ้าไม่ได้แล้ว สวัสดีพี่ก้องคนหล่อครับกินข้าวยังครับพี่กินแล้วครับผม กินแล้วครับรับประทานแล้วครับรับประทานตั้งแต่ สี่โมงเช้านะ กินก๋วยเตี๋ยว ถ้าเราไม่กินเข้าไปกลัวจะเก็บงานถึงเที่ยงแล้ว มันออกมายากนะ มันไกลนะครับ วันนี้ไปไม่ไปถ่ายหัวหน้าโจโรยหรอครับวันนี้หัวหน้าโจโรยไม่ได้ทำงานครับ วันนี้หัวหน้าโจโรยหยุดครับ เนื่องจากแกไปทำธุระครับ ไปถ่ายหัวหน้าโจโรยก็ไปไม่ได้แหละ เขาไม่ให้ถ่ายที่บ่อเนาะ ไปถ่ายเสียเบียร์ทำรถเทรลเลอร์ครับ
เออซีซีเวียยกเครื่องเทรลเลอร์ลงดิ
แล้ว สิบสองล้อนะ
อืม ไปไหม
งบน้ำมันไม่มี ตังค์ไม่มีหนอกดไลค์ให้แล้วนะครับพี่ขอบคุณพี่ก้องมากครับ ขอบคุณนะครับผม ไปไงหรอ ตังค์ยังไม่ออกเนาะ ทำงานได้สองวันหยุดห้าวัน <laughs> ฝนตกเนาะ <laughs> เรามันต้องมีเวลาเราแบบ ไปสักสองคนสามคนนี้น่ะ ใช่ไหมล่ะไปงั้นน่ะ แบบว่าไปทั้งวันแบบถ่ายคลิปอย่างเดียวเลย สวัสดีพี่เอ็ม พี่เอ็มดัมซิ่งกู้ภัยสุรินทร์สวัสดีครับบักโจ๊ก ถ่ายหัวหน้าจุลยตีป่าไม่ได้ได้ไหมครับ ได้ไหมครับได้ครับถ้า ช่วงนี้แกก็ไม่ค่อยได้ตีป่าครับ ช่วงนี้แกขุดสระอย่างเดียวนะพี่น้องนะ ช่วงนี้แกขุดสระอย่างเดียวครับที่สระเขาก็ไม่ให้ถ่ายครับ
อะไรโตต้า
เนื่องจาก เฮียเขาไม่ให้ถ่าย
กี่บาท
ใครแชร์วิดีโอแล้วบักแซมบอก บักโจ๊ก อ๋อแชร์วิดีโอแล้วอะไรหิงแชร์วิดีโออะไรเหรอ สวัสดีด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้จ่ายค่าเน็ตเลยพันสี่ครับ พันสี่สิบบาท <laughs> ขอเดี๋ยวจ่ายสิ้นเดือนทีเดียว พี เอ็ม อยู่ไหนเนาะเนี่ย พี เอ็ม เนาะ วันนี้ไม่ได้ป่วนน้องมิ่งเลยใช่ครับน้องมิ่งไปเข้าค่ายครับ เหงาแล้วสิบีบีเหงาแล้วสิ คิดถึงแล้วสิแก้ว
อุ้ย
อะไร อะไร
รถชนกัน
ที่ไหน
หลงเชือก
ที่ไหนปะ สวัสดีชายตั้มรถไถซิ่งครับสกลนครสวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับผม ช่วงนี้ช่องผมก็ลงคลิปไปก็ไม่ค่อยมีคนดูนะพี่น้องนะ แก้ว ใช่ใช่ฮ่าฮ่าฮ่าคิดถึงอะสิ โอ้ นี่น่าเกลียด นี่น่าเกลียด
อะไร
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง เอ็ก ดั้มซิ่งกับอาฮิงกี้ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ช่อง YouTube เราเงียบมากเลยนะช่วงนี้
เข้าเข้าไปแชร์เข้าในเข้าไปแชร์คลิปเข้าในไอ้ กลุ่มใจรักหกล้อด้วย
บักแซมาบักแซมา
เปิดไป
แซมาแซมาแก้วแซมาแซมา
เปิดไปนั่นน่ะ
ใช่ไหมทิ้งหมู่ทิ้งทิ้งเพื่อนใช่ไหม
อืม
น้อยใจแล้ว ใช่ไหม
โอ้ย
แชร์แล้วขอบคุณพี่เอ็มมากครับ นาเกียรติพี่แซม
เอฟ ซี โดเนทมาให้กินหน่อยยำปลาแซลมอนหน่อย
<laughs> อยากกินยำปลาแซลมอนนี่แหละ แซมนาเกียรติบ่ได้ <laughs> แซมนาเกียรติฮะ
ครับนี่ กุ้งแช่น้ำปลาครับน้องโอ้
ตังออกนี่ต้องกินไหมกินไหม ไม่รู้ตังเพียกจะเหลือหรือเปล่านะ
ยผมไม่มีแล้ว
คิวคิวไปแล้วเด้อ
บ่ได้ทิมส่วนหมาบ่มาเอง ใช่ไหมเฮีย
ชวนไปเฮียสาเนาะก็คิดว่ามันไปถ่ายเฮียสามันจะกลับมาคืน
อืม บ่าวแซมสวัสดีจ้า
นอนนั่งรอมันตั้งนาน
ไอฮีงน้อยใจแล้วแซมน้อยใจแล้วก็ร้องไห้ด้วยตอนเนี้ย ทิ้งเพื่อน น้อยใจแล้ว
จานบินจานบิน
พี่ตั้มยังไม่น่าไปเลยพี่ตั้มมาหามาหาด้วยเนี่ยมาให้กำลังใจอาฮีงนะ เนื่องจาก บักแซมมันไม่เอาอาอาฮีงไปด้วย
ตา
หลานบ่แม่นหลานตื่นหรอบอก อืมน่าเกลียดฮีง
ตา ไปไหนแล้ววะ
น่าเกลียดฮิง รอชมอะไรเนี่ยสวัสดีเงาะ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 วะ รอชม เอช เค สองร้อยทีมงานโทรหนึ่งนะแก้ว เมื่อคืนนี้ดูไลฟ์สดเอ่อ ของ พี่นั่นเด็ พี่อะไรวะ พี่อ้ำ กลับมาวิ่งงานแล้ว อืม แกขับรถมาเมื่อคืน รถหกล้อเนาะ สวัสดีคนดูสิบสามท่านครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาดูช่อง YouTube เอ็ก ดั้มซิ่งนะครับผม ไอฮิงนี่ตาจะไม่ลื่นแล้วนะ
โอ้ยไม่โอ้
โอ้น่าเกลียดนี่ สวัสดีอะไรเนี่ย ผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะยุทธยิ่งเยินนะยิ่งเจริญนะ ใช่ไหมผมอ่านหนังสือไม่ค่อยออกเลยนะพี่น้องนะหวัดดีครับหวัดดีครับผม โอ้โหฮิงน่าเกลียดหนีกันนะ ฮิง ผมก็ยังไม่ได้ ไปบ้านเลยนะเอารถไถไปจอดแล้วก็มาหาฮิงเลย สองร้อยโทรหนึ่งมาวันศุกร์ครับอ๋อ ผมไปนั่งรอ จะชวนออกไปถ่ายคลิปแต่มันไม่ไปผิดก็ผิดนะ <laughs> แสบน้อยใจแก้วใช่ครับใช่ แสบน้อยใจแก้ว ไอฮิงไม่รู้จะไปไหนฮิงสงสารฮิงหน่อย บักโจ๊ก ฝนจะตกแล้วแซมอยู่ไหนนี่แซมตอนนี้ แซมอยู่ไส ตอนนี้น่ะ ก็ชวนแล้วแซมอยู่ไหนหนูหน่วย บักปลึก บักโจ๊ก ใครมาอยู่ อยู่เมืองตอนนี้อยู่ไหนพี่แซมอยู่เมือง ไปทำอะไรที่เมือง ไปทำอะไรที่เมืองบักฮัมน้อย ว่าจะกลับมากับพี่หมูอ๋อ ไปเที่ยวบ่
ใคร
บักแซม
มันก็มันไปกับพี่หมู
ไง
อ้าว
ไม่รู้เนาะ แก้ว น่าเกลียด น่าเกลียด พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็ได้ทำงานอีกนะครับพรุ่งนี้ครับขับรถไถกับ อ่าหัวหน้าโจลุย ตรงนี้น่าจะได้ร่วมทีมกับหัวหน้าโจลุยแล้วเนี่ย พี่อ้ำกลับถึงอ่าอ๋อเดช วู้อะไรตกใส่หน้ารถวะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อครับ น่าจะได้ร่วมงานกับหัวหน้าโจโรยแล้วนะน่าจะอยู่ไลฟ์กับสังกัดกับหัวหน้าโจโรยแล้ว เนื่องจากว่าเราต้องหางานทำแล้วช่วงนี้ <laughs>
ช่วงนี้ตกงานยับเลย
พี่แชร์คนหายเลยแก้วหายไปไหนเนาะ หิงไปใส่เสื้อมา หิงก็ไม่สนใจแล้วครับก้มเล่นโทรศัพท์อย่างเดียว โอ้ฝนจะตกแล้วด้วยนี่ หิง
อะไร
ไปเก็บมะขามมากินไป ไป ไป ไป
ไม่ขี้เกียจขึ้น
มันอยู่ต่ำๆบ่มีบ่
ไม่มี
โอ้น่าเกลียด
โอ้ไม่ชน
ใช้เน็ตรายเดือนนี่ไม่ดีเลยว่ะมันกำจัดเอ่อ ความเร็ว
เขาผมโอ้ไม่จะกำจัดเลย
ถ้าหมด มันหมดความเร็วปุ๊บมันก็ ช้าไปเลยเด้
ผมไม่เข้าใจ
ผมอยาก ผมอยากเป็น อะไรเนี่ย ผมอยากเป็นมินเซียเอ็ก เฮ้ยง่วงนอนอะพี่น้องเอ้ย ตื่นก็ตื่นตั้งแต่ตีสองครึ่งเช้านี้ไม่ขยันห้าอะไรไม่รู้
นี่คือผม อาชิ เด็กเนิร์ดที่มีโลกส่วนตัวสูง
ตรงนี้ไปไหนไม่ได้ครับฮะ
ช่วงนี้นอนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
โอ้น่าเกลียด
นอนไม่เยอะเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อะไรนะ
ช่วงนี้นอนกินกินไม่ได้นอนไม่หลับ มีแต่นอนมีสี่ห้าทุ่ม
เป็นไร
สี่ห้าทุ่มทุกวันเลย
โอพีก็นอนแต่ละทีนอนเล่นโทรศัพท์ตั้งเที่ยงคืนนู่นเนาะ
แล้วนอน บังคับตัวเองอะวางโทรศัพท์แล้วก็นอนแล้วก็นอนไม่หลับ แล้วกินไปกินมาก็มาจับโทรศัพท์อีก
อืมแบบว่ามันยังไงวะ
นอนไม่หลับ ถ้าได้ส่งงานมาเลยเนี่ยโอ้ยหลับพอดีเลย
อืม
ปุ๊บเลย
นี่พี่น้องเอ้ยนี่ เอกดำซิ่งฮอตได้พกตังเหรียญว่าทุกวันเนี้ยหรือว่า ความจนนะ
หาเงินเลย
หาเงินอยู่นี่ทำงานได้สองวันเอง
หาเงินแล้วลงทุนกับเมียสองคนเลย
โอ้คืออะไรอ่ะ
ขายของแล้ว
เมียขายของอยู่บ้านเหรอ
ไม่ขายตามตลาดอ่ะ
มันขายไม่ดี คนที่บ้านเพื่อนกันก็ขายกันอยู่นั่นก็ มันขายไม่ค่อยดี
นี่คนหมู่บ้านผมอ่ะ
เงียบ
ไม่ได้เดินขายตามตลาดเลยขายตามข้างทาง
ผมอยากเป็นแอดมิน
ขายตามข้างทางทุกวันนี้เขาเปิดสาขาสองจะเปิดสาขาสามแล้ว
<laughs> ก็ยังดี อะไรเนี่ย ก็ยังดี ที่มีไว้ พกแต่ตังเหรียญเนี่ยพี่วุฒิเฮ้ย ตังเหรียญนี่ก็จะเริ่มหมดแล้วนะพี่วุฒิคิดว่า ตังเหรียญเต็มรถอะ
ของผมไม่มีสักบาทเลย
ทำงานตั้งแต่วันนั้นอะ ทำงานตั้งแต่ที่เองไปถ่ายคลิปใช่ไหม แล้วก็หยุดงานแล้วเพิ่งได้มาทำวันนี้เนี่ย
ได้ทำงาน วันน้ามิม เรียกให้ไปดันลูกรังให้สองร้อย
อันนี้ขอให้วันละสี่ร้อย
แล้วก็เอารถ ดันลูกรังยังไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงเลยสี่เที่ยวเอง
ใช่ไหม
แล้วก็ ไปเอารถไปทั้งชั่วโมง รถไถทั้งชั่วโมงได้ชั่วโมงหนึ่งได้สองร้อย ก็ให้มีหมดเลย
ใช่ไหม
อืม ไม่ใช่อะไรเลย
ช่วงนี้เราก็ต้องหางานทำแล้วอยู่บ้านไม่ได้แล้วครับ หนี้เยอะ มันขายของไม่ค่อยได้ช่วงนี้ มันเงียบนะ ทุกอย่างเงียบหมด โอ้จะสี่โมงแล้ววะ มันเร็วเนาะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
หาทำใบขับขี่ไปหาขับรถลง ได้เงินดี
เนี่ยพี่ก็ว่าจะเก็บตังค์ก็จะเอาคันนี้แหละ ใช่เผา
เนี่ยมันก็วิ่งเนี่ยแค่นี้เลยวิ่งไป ไปที่พ่อโคราช โคราชไทยนี่ เหมือนถ้าอยากได้กำไรดีๆเติมน้ำมันแล้วก็วิ่งขึ้นจันเลย ไปซื้อเอาตามสวนเลย ก็มาขาย
ไอ้มันต้องมีทุนเนี่ย
นั่นแหละ
นี่ว่า จะ
เหมือน
จะมีตังค์สัก
เหมือนพี่พิมพ์อ่ะ
ห้าหมื่นนะ
แกไม่ได้อะไรเลยแกตอนแรกแกขี่ซาเล้งนะครับซาเล้งพ่วงข้างอ่ะ ขายตามตลาดเฉพาะตลาดบ้านกวดเนี่ยแล้วก็ขายตามข้างทาง ตอนนี้คือไปซื้อรถนิสสันเงินสดตอนเดียว วิ่งขึ้นจันทร์ขึ้นตลาดไทยไปเอา เอามาเนี่ยแกใส่คอกอย่างนี้แหละ
มันเป็นยังไงกันซุ้มนี้ง่อยๆกันหมดแล้วใช่ครับหงอยแล้วครับช่วงนี้ครับ พี่บ่าววุฒิครับ หน้าฝนนี่สี่ห้าวันมีงานวันเดียวครับ ถ้าหมดจากหน้าฝนไปนี่มีทุกวันนี่เดี๋ยวนะดูทรงนี้นะ
อืม
ถ้าหมดหน้าฝน
ทำไม
น่าจะมีงานทุกวัน
กระบะเลย
โอ้แปดเท่าวะพี่ว่าจะจัดวิบวิบชักเจ็ดแถวดีไหม เอาไปใส่อะไรครับพี่เอ็มครับ ใส่รถเกี่ยวเหรอ เอาใส่รถเกี่ยวไหมพี่ เจ็ดแถวเจ็ดแถวก็ต้องไปรถสิบล้อเลยดินั่นเนี่ยใช่ไหมสิบล้อดิเจ็ดแถว สวัสดีกุหลาบชมจันทร์ครับ สวัสดีครับเสี่ยเอกร้อยเมียแก้วร้อยเมียรถดำอู้เจ็ดแถวนี่สุดยอดเลยนะ
หกล้อก็ใส่ได้เจ็ดแถวอ่ะ กันชนสอง
การชนสองเออ ก็แบบว่ารถเสียอันไหม
อืม
ตรงตรงไอ้
กันชนสองกระโปรงหน้าสองข้างบนสาม
อืม ข้างบนสามสวยดีเนาะสวย สวย
เลย
วิบวับวิบวับเออถ้ามีแบบซีรีส์ของเสี่ยอันเนาะโอ้แก้วเลยเนาะพระเอกมาจนได้อะไรเออไฟดับนานแท้เหรอเอออืมสวัสดีเชือกเขียว ใครใครอ่ะ
โจโจ้ my friend
ใคร
โจโจ้ my friend
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะครับทุกคนนะเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำพักผ่อนนะพี่น้องนะอ่ะโอเคครับโอ้ทักษะไปป่วนทุกช่องเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
โอเคครับอ่าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เอ็ก ดั้มซิ่งให้ด้วยนะครับ บอกว่าวันนี้จะลากอาฮีนไปแล้ว โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
คอขัน